Tech on Time สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาสำหรับ Tech on Time ครับ ท่านผู้ชมครับ อีกไม่นานนี้นะครับ เรากำลังจะมีนิยามใหม่สำหรับโลก พี ซี เกิดขึ้นมาอีกหนึ่งชนิดครับ ภายใต้คอนเซปต์ดีไซน์ที่มีชื่อว่า Intel Black Brook คำว่า พี ซี หรือ Personal Computer นั้นจริง ๆ แล้วครอบคลุมทั้ง พี ซี ตั้งโต๊ะที่เรียกกันว่า Desktop พี ซี และ พี ซี แบบพกพาที่เรียกกันว่า Laptop หรือ Notebook พี ซี ครับ ส่วนจะเป็น Mac หรือว่า Windows นั้นเป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการและซอฟต์แวร์ครับ ที่ต้องอธิบายกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับมีคนเข้าใจผิดคิดว่าคือ พี ซี ตั้งโต๊ะเพียงแบบเดียว ซึ่งไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่านิยามของเทคโนโลยีนั้นมีมากมายเหลือเกิน เหมือนกับต้นแบบอย่าง Intel Black Brook ที่กำลังจะนำเราไปสู่ Desktop All-in-One พี ซี แบบใหม่ นั่นก็คือแบบพกพาครับ จะว่าไปแล้วนะครับ All in one พี ซี โดยทั่วไปก็คือคอมพิวเตอร์ที่สามารถรวมเอาทุกอย่างไว้ด้วยกันในชิ้นเดียว ซึ่งนั่นก็คือหน้าจอนั่นเองครับ ฉะนั้น พี ซี ตั้งโต๊ะแบบนี้นั้นจะไม่เปลืองเนื้อที่ในการดูแลและยังสวยงามด้วยนะครับ ต่อไปจะยกพกติดตัวไปไหนมาไหน ก็ทำได้ด้วยครับ ถึงมันจะใหญ่ไปสักนิดอะนะครับ Black Brook เป็นเครื่องต้นแบบที่ทาง Intel พัฒนาขึ้น โดยจะมีหน้าจอสัมผัสขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด นิ้ว มีโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่แบบ แปด core ตัวเครื่องนั้นมีความหนาเพียงราว สอง เซนติเมตร ซึ่งจะว่าไปแล้วก็หนากว่า Apple Mac แต่โดดเด่นกว่าด้วยแบตเตอรี่ในตัวนั่นเองครับ ใช้งานได้นานถึง ห้า ชั่วโมง กลายเป็นว่าเราสามารถยก พี ซี เครื่องนี้ไปใช้งานตามสถานที่ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญเจ้า Black Brook นั้นยังมาพร้อมเทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะอย่างเจ้า RealSense ทรี ดี กล้องที่ทำให้เรานั้นสั่งงานได้ผ่านทางรอยยิ้ม และรองรับโลกสามมิติอย่างอัศจรรย์เลยทีเดียว สรุปเป็นว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับ เราจะได้เห็น พี ซี ลักษณะนี้นะครับ ถูกวางจำหน่ายโดยแบรนด์ดังๆ หลายๆ แบรนด์นะครับ ซึ่งก็น่าจะครบทุกแบรนด์นะครับ เพราะว่า Intel เป็นผู้นำในงานนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจที่จะออกมาตอบโจทย์ผู้ใช้เฉพาะกลุ่มในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ โดยเฉพาะเป็นการต่อลมหายใจให้กับอุตสาหกรรม พี ซี ที่กำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้ อย่าลืมนะครับ สามารถติดตามอนาคตได้กับผมตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ นี่คือ Tech on Time กับผม john รัตนเวโรจน์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์ซูเปอร์ดีไลท์ ใช้น้ำมันนิดเดียว อืมจิกทุกโค้ง ทนทาน ปิกอัพต้อง
Tech on Time.